สวัสดีครับ มื้อนี้อ้ายนินก็พามา รีวิวร้าน นมครับผม เป็นร้านโกโก้ปั่น ครับผม ดูนี่ครับ นี่น้องอย่างครับผม
น้องแซม
น้องแซมครับ นี่เป็นร้านเล็กๆครับเพิ่นเปิดอยู่ อันนี้ก็รถกัดวีบแก่ใช่ครับ
ผมรีบแกไปที่แล้วผมให้ครับผม รถที่ครับผมนี่ครับนี่เป็นทางมาจากบ้านกุดแกครับเข้าบ้านกุดแกแล้วก็ซอดมาอีกฝั่งหนึงไปเจอร้านน้องเขาครับที่ทางโค้งครับผมเป็นร้านโกโก้ปั่นน้องแซมครับผม
ครับนี่ก็เพิ่นก็มานั่งรออันโกโก้ครับผม เพิ่นมาเป็นลูกค้าเนาะบ้านเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ ครับผม อันที่เคยชิมมานี่รสชาติเป็นไงครับผม
เยี่ยมครับ
เยี่ยมเนาะแซ่บหวานมันเนาะครับผม แล้วบรรยากาศร้านเพิ่นก็ดีครับข้างหลังนู้นก็เป็นธงทองทุ่งนาครับเพี้ยน ดูครับผมอันจะพาไปรับชมรับเบิ่งครับ นี่ครับโอ้โห มันน่า
ไม่รู้จักนี่ channel ไม่รู้จักได้ไงคนดังจะตาย ไอ้นินที่รับหน่อยดิ
signature สำคัญ อย่างเมนูมาแนะนำครับผม
นมครับนม
นมบ่ครับนมบ่ครับนี่อย่างครับนมเย็นดิ
ครับนม
เป็นนมสีชมพูครับผม
นมสีชมพู
ครับผมอันนี้ขอชิมได้ป่ะครับอันนี้สั่งไว้ก่อนแล้วเนาะนะครับเพื่อนๆนี่ครับอันนี้ก็เป็นนมชมพูครับอันนี้สั่งไว้อันนี้จะลองชิมเบิ่งครับว่ารสชาติมันซี่สุดยอดบ่ครับผม
นี่เป็นนม นมไวละออน เป็นไงครับนมละออน
มันหวานครับผมหวานแล้วก็มันของนมครับผม มันเป็นหวานแบบกลมกล่อมครับผมโอ้โหสุดยอดครับผม
ครับผม นี่ครับกับหนุ่มชมพูที่ร้าน น้องแซมครับผม ผ่านไปผ่านมาก็มารับชมรับชิมได้ครับผม เป็นร้านที่เป็นกันเองครับ ราคาย่อมเยาหวาน มัน สุดยอดครับ
บรรยากาศมันช่าง สวยงาม สดชื่นเสียเหลือเกิน ใบกล้วยสายลม ลมพัดเอื่อยๆสุดยอดไปเลยครับผม
อย่าลืมฝากกดติดตามช่องอ้ายนิน channel ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตาม อ้ายนิน channel ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ
เย็นเย็น
บ๊ายบาย